ทวิสุทธิ์แผนการเรียนภาษาจีน ผลการเรียนเฉลี่ย 3.95 นายพิทวัฒน์นักร้อง 6/1 ผลการเรียนเฉลี่ย 3.94 นางสาวปภาวีเกิดวังหิน 6/1 3.94 นายธนัทอุนันทนาธรรัตนกุล 6/1 3.91 นายนพดลพุ่มพงศ์ 6/1 3.89 นางสาวพุทธิตาแย้มสวน 6/1 3.88 นางสาวทัศพรแสนเทพ 6/1 3.88 นางสาวเพ็ญนภาพัฒมุก 6/1 3.87 นางสาวผันสุภาแสงสิริฉาย 6/1 3.85 และนางสาวอัศมาพรหนุนสมัย 3.84
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 นายกฤษณะสารสุวรรณ นายทยาพิมพ์สีเทา นายปรัชกรองค์สิริมงคล นายภัทรพลเกิดศรี นายสรันเกตสิงห์ นายสุพนัสศรีจันทร์ นายอภินันท์สิทธิทูล นายจิรวุฒิภักดี นายชนาทิพย์เรืองวงงาม นายปิยังกูลพุทธศิริ นายพงษ์พันธ์ไมตรีอโนไทย นายธีรพงศ์สิริพงษ์ภักดี นายสรัญยูไกรลำ นายสุรภักดิ์ผู้แก้ว นายอรรถพลวงศ์วิจิตรการ นางสาวณัชพรศรีภาวี นางสาวจุฬาลักษณ์ทองคำขาว นางสาวธนัญญาวรรณเรศ นางสาวสมิตาแสนหาร นางสาวจตุพรเรืองเขตพิษ นางสาวณัฐพันธ์พวงยะ นางสาวทิพาพรภูลศรี นางสาวธมิยาศรีสนอง นางสาวนันทวรรณเสลา นางบุษราพรภักดี นางสาวปัญญารัตน์เชียวเขตวิทย์ นางสาวพิมพลอยจันทร นางสาวรสสุคนมุสิราช นางสาวรังสิมาแสงแก้ว นางสาวรัตนากรขลุ่ยทอง นางสาววณิชกรลักษณะ นางสาววณัฐพรองค์สิริมงคล นางสาวนุชนาถวงอ้าย นางสาวพิมจุธาเจนเขตการ นางสาวชดานันท์ช่วงชัย นางสาวสุภลาคุ้มพงศ์
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 นายณัฐพงษ์ร่วง นายจตุรพัฒน์นาค นายจิรายุยอดเสนี นายทิติสิริพงศ์ นายพิเชษฐ์พุทธชัง นายภัทรพลเทียนทอง วัฒนชัยทองบุญ นายวุฒิชัยเพ็งสอน นายธนาทิพย์พันเขียน นายศิลพงศ์ธนวัฒน์ นายพัฒยศประสาท นายสุภกิจน้อยมาลัย นายสุรศักดิ์รุดทองจันทร์ นายเกียงศักดิ์ชาดารา นายกนกพัชระอักษรสารสิทธิ์ นายชยากรแตงนิ่ม นายธานินทิพวรรณ นายณัฐนนท์เขตกร นายธนาวัฒนกิจ นายสุภกรเดโช นายหัตถชัยบัวผัน นางสาวนิสรกาดำ นางสาวสุภาพรโพพิทักษ์ นางสาวอัญชลีจันน้อย นางสาวกนกวรรณเอี่ยม นางสาวกรนิดาไผ่ปาน นางสาวเกศนีนันทสูตร นางสาวชนทิชาชูช่วย นางสาวชลิดาสารีนนท์ นางสาวนันทิชาสุขเนียม นางสาวปัทมวรรณบุญธรรมพานิช นางสาวภัทรพรเชยงาม นางสาวสุนิชาเหล่าลบ นางสาวอารยาสุรมณี นางสาวลลิตาสุทธิโอลาน นางสาวสศิพรสิริโสพล นางสาวธนัญญามโนสร้อย นางสาวพิมวดีเงินแจ่ม นางสาวพัชรพรณลิมล นางสาวสิริพรแสงทอง นางสิริยากรพันพฤกษา นางสาววศินีมุทิตา นางสาวสุดารัตน์ณรงค์มี นางสาวสุรีวรรณแป้นสุข นางสาวสุวรรณาบุญโท นางสาวอาริชาเหลือช่าง นางสาวขวัญอัมพาพันธ์ นางสาวจิดาภาดีเทียน นางสาวทันจิลาเหล่าเขตวิทย์ นางสาววันนิดาเวียงนาค นางสาวสุชาดาสิทธิบรรเจิด
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/3 นายธนาธรสุนทร นายธีรพงษ์ไฉยา นายภาสกรเหล่าแช่ม นายสุวิทย์สว่างใจ นายถาปนพงษ์ทูลกสิกร นายทักษิณสอนอ้อย นายธีรพล อัมไพบุตร นายธีรณัฐชัยยะ นายเอกวัฒน์ดวงมี นายพัฒรพลสงเคราช นายอรรถพลคำภาค นายธีรเทพชุมสายณอยุธยา นายกิตณพงษ์แสงปรุง นายกิติพัฒน์เจตจาง นายธีรศักดิ์เพ็งกระจ่าง นายศิวกร สังพันธ์ นายสุพจน์ชูเพชร นายสิริพงษ์ศรีสมัย นางสาวกัญญาวีพันธ์พฤกษา นางสาวกนกพรปิยศรี นางสาวอมราพรมาหัวเขา นางสาวกฤชกรดำดล นางสาวดรุณวรรณพิมพ์จันทร์ นางสาวพรทิพย์ตการวุฒิวรชัย นางสาวสิริวิภาสาลีนนท์ นางสาวการมณีอินพรหม นางสาวชนิการตันวานิช นางสาวณัฐวรรณเพ็งเสง นางสาวทิพาพรจินกสิกิจ นางสาวพานุมาตรมาแก้ว นางสาวราชาวดีรักสัตว์ นางสาวรัชกรชาวเมือง นางสาวสุธาทิพย์เร้ากานา นางสาวชมพูนุช คดี นางสาวธัญญารัตน์นาคสิงห์ นางสาวบุษกรชูศรี นางสาวศิโรรัตน์ขำสด นางสาวปณพรเกตวิทย์ นางสาวกรช อัตทูริโล นางสาวธัญญาขันสุกร นางสาวพิมชนกสินสุพรรณ นางสาวการะเกศฝ่ายที นางสาวปนัดดาพยัคฆ์สุวรรณ นางสาวประภัสสรปานบุญ นางสาวภัคคินีสุวรรณรันดร นางสาวสิริรัตน์เสือหาร นางสาวสุภัตตาเดชานันท์ นางสาวอมรรัตน์นุชยางกูล
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4นายณัฐ เพชร นายอรชุนช้อยเชิดสุข นายอานนท์โอสถิตกานนท์ นางธีรนัยพันเขียน นายยุทธนาปิยทัศน์ นายอนันต์ศรีเจริญ นายสุทัศน์ศักดิ์ทองคูณ นางสาวนภัสวรรณลอดโบ นางสาวมนสิชาชูเกิด นางสาวศิริรัตน์สว่างจิต นางสาวสุดารัตน์บางระมุง นางสาวอนัญญามณีจิรสุนทร นางสาวอนุธิดามณีจิรสุนทร นางสาวอนิชามั่นคง นางสาวธัญลักษณ์จำเลียง นางสาวพรพันธ์สิริเขตกิจ นางสาวรจนาเพชรกล่อม นางสาวเกวรีดียศ นางสาวพิชยาผู้สวัสดิ์ นางสาวสุทธินีโตสงวน นางสาวสุภรดารักเกียรติเผ่า นางสาวกรกนกดีทา นางสาวกัญญลักษณ์ทองสุข นางสาวชวีวรรณมุทิตา นางสาวนินทิชาขันธจันทร์ นางสาวนิสารัตน์อำรุง นางสาวมริวรรณสังสิริ นางสาววราพรสังฆวิสุทธิ์ นางสาวสัสิธรไผ่คง นางสาวกฎชกรชัยวิวัฒน์กุล นางสาวธิดาเทศนา นางสาวจุราภรณ์เชื้ออภัย นางสาวณัฐฐาใหญ่บัว นางสาวนพรัตน์จงเขตกร นางสาวนารีรัตน์เกษตรกิจ นางสาวเบญจมาศลบลง นางสาวพัชรีจันที นางสาวพิจิตาศักดิ์ทูล นางสาวแพรวพันธ์สงเคราะห์ นางสาวภัทราพรปานเกิด นางสาวมณีรัตน์สว่างจิต นางสาวมารินีสังทอง นางสาวรัชนกสิงหะ นางสาวสวัญญาสกุลวงศ์ นางสาวสุภัตรานินสนธิ และนางสาวอรวรรณสุภาพ
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/5 นายกมลภพ ทิพย์รังสี นายดุสิต หนูแก้ว นายวุฒิชัย น้อยสกุล นายจิรวัฒน์ เขียวนิล นายชวลิต ปทุม นายธนพัฒน์ วาชอุ้ม นายพงเทพ เดชทอง นายนิติพล แสงแก้ว นายอลงกรณ์ หานวิไล นายนิวัฒน์โยธา นายเขมราชสินมู นายบุญสิริจันดี นางสาวกุลธิดาสมประสงค์ นางสาวจินตนาปัญญาไข นางสาวจุฑามาศเรืองกสิกร นางสาวมวิสาพันทึกษา นางสาววรรณภาช้อยบัวงาม นางสาวสายทานจิตสนอง นางสาวกุลณัฐสุราลักษณ์ นางสาวปริพัฒน์ชมพู่ นางสาวปิยานีศรีขำ นางสาวอาภาพรอากาศแก้ว นางสาวปรวรรณเชียงเลี่ยงกุล นางสาวดาหวันน้อยเนียม นางสาวนรารัตน์จันนนท์ นางสาวอังคณาสารสิริ นางสาวอารีรัตน์บุญเรือง นางสาววรินยาสินดงทอง นางสาวณัชชาชมพูนุช นางสาวสรัญญาวงดี นางสาวสุพรรษาทวีกสิกรรม นางสาวนันทยาพรเทวะ นางสาววาสนาสินประยูร นางสาวธนาพรอุทัยเก่า นางสาวสุดารัตน์โพทัศน์
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นายภานุวัฒน์บุญมา นายชาคริตยิ้มพระ นายณัฐวัฒน์ทาสี นายทวีศักดิ์บัวบาน นายจักรกฤษเหล่ากสิการ นายฉัตรินกาลเกต นายทวีศักดิ์พันพุทธ นายพงศกรประทีป นายอาทิตย์เจิมเมือง นายกิตดายศนันท์ นายกิติศักดิ์แก้วมงคล นายสิทธิกรสกุณี นายรณพัฒน์เสือนาค นายจิตวัฒน์ทองคำดี นายเริงฤทธิ์สาโรจน์ นางสาวจารุวรรณนิพยา นางสาวลักษิกาใจดีใจพันธ์ นางสาววนิกาเก่งถิ่นเถื่อน นางสาวสิริลักษณ์ขยันการนาวี นางสาวณัฐินันท์แจ่มใส นางสาวมณีรัตน์แม้นพยัคฆ์ นางสาวสุดารัตน์อำยนตาล นางสาววิภาวีเหลืองชมพู นางสาวยิบ กรกันนางสาวกิติวดีนิติวัฒนชันชัย นางสาวเกวลีเมินดี นางสาวธิดารัตน์มะเสง นางสาวศศิธรสมศรี และนางสาวสุชาดาพึ่งจรูญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7นายจักริดชูสวัสดิ์ นายพิชยุทธสิริพรวงบุญ นายวรพงษ์จันหวัง นายธีรพัฒน์ธรรม นายยุทธนาวีสุข นายวัชระคำมัน นายสุรพลวงพา นายคงชาญแข็งสาริกร นายจตุรพัฒน์ไหวนิพัฒน์กุล นายเจษฎาชูกำแพง นางสาวนพวรรณบุญญาประสิทธิ์ นางสาววรัญญาเอี่ยมอาจหาร นางสาวสุธาสินีอบแสง นางสาวกันสุดาอรุณ นางสาวออนปียาบุญตา นางสาวจริยาวารี นางสาวจิราพรใจเย็น นางสาวณัฐพัฒน์พัฒนา นางสาวธนยพรศรีสด นางสาวรจนาแป้นสุข นางสาววิภากรโกกิจ นางสาวอรุณรัศมีจุลมุสิก นางสาวกนกวรรณโพทอง นางสาวเกวลีขุนหล่อ นางสาวณัฐการหว่างพรหม นางสาวนพมาศแก้วเทวี นางสาวนภัสวรรณแก้วกระจ่าง นางสาวนารีรัตน์ปานเจริญ นางสาวปรินามากดำ นางสาวพิชยาเสือคุ้ย นางสาววิลาวันด่านเจริญ นางสาวกุลกัญญามากรัก นางสาวอมรรัตน์แกว่งเขตดิษ นางสาวกรกมลวงเพ็ง และนางสาวสุวรรณีประสันจิต